สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้พบกับผมเบิ้มปรีชาชาแนลนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาสุ่มชุดลายเป็ดวัยรุ่นพูลวิลล่าหาร35คนกันดีกว่านะครับแต่ก่อนจะรับชมคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมก่อนที่เราจะไปเปิดกันนะครับผมขอฝากเว็บเติมเกมราคาถูกไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกๆคนด้วยนะครับ @topupgamer นะครับวิธีการเติมก็ง่ายๆนะครับเพียงคุณแอดไลน์ไปที่ @topupgamer นะครับใช้เพียงแค่เลข ID นะครับแป๊บเดียวนะครับเขาเติมแป๊บเดียวก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับใช้เวลาไม่นานนะฮะปลอดภัย 100% นะครับผมรับประกันเลยนะครับเพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลานะฮะเดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยดีกว่าสำหรับใครที่ยังไม่ทราบนะครับไอ้ตรงรูปเป็ดนะครับที่นั่งอยู่บนเก้าอี้อ่ะมันคือ Easter egg นะครับของกระดานอันนี้นะครับจัดไปครั้งแรก40 UC นะฮะเรามีส่วนลด30 UC นะครับเหลือ10 UC นะครับไปเลย เอ้ยมี AirDrop ตกมาด้วย อะไรวะนะ ลองกดรับดิ เฮ้ย ตรวจลดราคา นั่นเหลือ20 UC 60เหลือ20ไปครับ ไม่มีตกมาอีกแล้วบัตรลดราคาอีกแล้วนะครับโอ้โหยัดเข้ตกมา3อันเลยเหรอไปฮะครั้งต่อไป นั่นไง ครั้งนี้นะผมเดาเลยนะครับชิ้นส่วนเงิน 100% ถ้าเกิดไม่ใช่ชิ้นส่วนเงินนะครับอมขี้มาพ่นใส่หน้าผมได้เลยนะครับผมรับประกันนะฮะ ใช่แน่นอน นี่ไงโอ้โห ไปเป็นหมอดูดีกว่าบางเบิ้มอย่างเงี้ยครั้งต่อไปนะครับ240 UC นะครับไปครับ เนี่ยผมอยากได้ทุกอย่างเลยนะฮะยกเว้น DP อะผมไม่ค่อยชอบ DP มันไม่ค่อยสวยอะมันโล้นๆเหลืองๆอะ เอ้ยครั้งนี้ได้หมวกกันน็อก ครั้งต่อไปผมคิดว่าผมน่าจะได้ล่มนะ นั่นไง ล่มจริงๆครั้งนี้กระเป๋าตามสูตร โถตามสูตร ตามสูตรแน่นอนครั้งนี้ฮะนั่นไง ครั้งนี้ขอชุดเถอะไม่อยากได้ DP ขอชุดละกัน 1,200 UC เนี่ยขอชุดก็พอ DP ไม่เอาไม่อยากได้ไม่สวยโอเคครับกดเลยครับผม อะไรวะเนี่ยสุดท้ายก็ต้องเหมากระดานนะครับอะไรไม่อยากได้ DP โอเคเบ็ดเสร็จนะครับเราหมดไปประมาณ 5,000 UC ปะต้นคลิปผมน่าจะเติมไปที่ 5,300 กว่า UC นะฮะก็ถือว่าเซตนี้ก็ราคาไม่หนักเท่าไหร่นะครับก็โอเคพอรับไหวโอเคเดี๋ยวเราลองมาใส่ชุดที่เราได้มากันเลยนะครับผม ชุดน่ารักนะผมว่าผมชอบนะน่ารักดีสีเหลืองๆโอเคครับเราสุ่มเสร็จเราแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมแมตช์สนุกๆในเกมกันดีกว่านะครับผมจัดไป
นี่
ผมอยู่หอพี่ตั้งอะ จำได้เลย
อ๋ออ่าอ่าฮะ
หอที่น้ำท่วมบ่อยๆ
เฮ้ยใครวะเนี่ย
ใครเพื่อนมึงเปล่า
นั่นน่ะมันอยู่ตรงข้างกำแพงอ่ะมันอยู่หลังกำแพงอ่ะ มันอยู่ตรงเนี้ย
Watch out!
นั่นน่ะมันอยู่ตรงมุมอยู่ตรง มุมนี้
Watch out!
งัดที่มันตัวเดียวโทษ
ตาย
เออ
300 IQ กูยิงถังน้ำมันใส่มัน <laughs> บ้านคู่มา
เฮ้ยมาแล้วบ้านคู่
ไม่เห็นมันจริงเหรอพี่ได้บอลเนี่ย
ไหนวะ
อ้าวเฮีย มันมาตอนไหนวะไอ้เหี้ย
มาทางนี้มาทางนี้มาทางกูมาทางกู
เออ
มันนี่ข้างหลังบอลข้างหลัง
ขึ้นมาแล้วพี่
มันมาตอนไหนวะ
ไอ้ยังไม่เห็นจริงเหรอโอ้
เออ
มาแล้ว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 โอ้ยมาแล้วเอามาข้างหลังมาเนี่ย
มันคู่มาแก้ว
ใช่ใช่ใช่ ลงมาอย่างงี้วะเนี่ย
น้องตวง
มาดักแม่งกันบนต้นไม้ไปหมด
เป็นไงล่ะเจอ skill การ ปีนกำแพงแบบ300 IQ ของกู
ไอ้เฮียนี่ยืนทำเฮียอะไรตรงนี้เนี่ย
เอาได้ไหม ไอ้ตัวอยู่ไหนอะ เสียงอยู่แถวเนี้ย
เนี่ยอยู่ข้างนี่เลย เนี่ยอยู่ตรงนี้นี่ ตายยังตายหมดแล้วนะ
ยังเหลือตัว
ปึ๊บไป
เฮ้ยเสียงคน
ไหน
แถวนี้แหละ บนหัวปะวะ
ผมบนหัวบนหัวบนหัว
โอ้โหบอท
ไหนวะเนี่ย
ตัวจริงกันป๊อกเป๊กป๊อกเป๊ก
เฮ้ย เฮ้ย ข้างบนเนี้ย
อะไรข้างบนไหน
คนแล้ว
คนหรือบอท
ดูเลือดกูดิ ดูเลือดผมดิพี่
มันตายยังตายแล้วใช่ปะคนสุดท้ายดิ
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วเออ
น่าจะตีมันแหละ
มีคนหกด้วย
คน ในโกดัง
ไหนวะ
น็อก
หลังโกดังนะเออนั่นแหละ
ใช่หลังโกดัง
นี่ตึกไว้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 
น็อกอีกตัว KM7 M7 กูของจริง
ตึกไว้ตึกไว้ตึกไว้
หมด
ตึกไวตึกไวก็มี
หมดแล้ว
โอเคโอเคติด
ฮะ
มันตายเลย
ตึกไวนะ
ตึกไว้กูยิงน็อกไปแล้ว แล้วมันก็ตายแล้ว
แล้วตัวที่ยิงกูอะ ตรงหน้าต่างเนี้ยนะ
ใช่ตายหมดแล้ว เอา
นั่นไงกูบอก
เกี้ยวคนละตี้กัน
นะคนละตี้กัน
กูบอกแล้วใช่ไหม
ก็มันขึ้นตายเลยอ่ะ
แล้วมึงยิงในโกดังหรือเปล่าอันนี้มันตึกวายนะ
ไม่ตึกไวกูยิงแล้วตัวหนึ่งน็อกเลย แล้วคือตัวเนี้ยกูยิงแล้วมันตายเลยใช่ป่ะแล้วมันก็ขึ้นคิวกูก็ไม่รู้ว่ามันตึกมาตี้เดียวกันไงกูก็เลยงง
ฮึบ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 
เฮ้ยคนมาข้างผมพี่ครับ
ก็เมื่อกี้ไป
อยู่ข้างกล่องเนี้ยไอ้กล่องเนี้ย ผมแล้วพี่ ข้างนอกอยู่ข้างนอก
กำลังไปกำลังไป มากูอยู่ข้างหลังแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว อยู่ข้างบ้านอยู่ข้างกำแพงนี้
ระเบิดใครวะ
ตึกวายตึกวาย
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวมึงเจอกู เอาไอ้ที่ตัวหลังบ้านก่อน
เอาไงดีวะ
เดี๋ยวกูอ้อมเอง ล็อกไว้ล็อกไว้ มันอยู่ตรงไอ้ตึกชั้นเดียวอะ บ้านชั้นเดียวอะ
เออ
เฮ้ยเหี้ยบนเขามีคนยิงมาอีก
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหเหี้ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย
บนเขามาบนเขามาเดี๋ยวกูเนียนในบ้านนี้ให้
ไปหนึ่งปรับภาพก่อนดิ
เอา
เอ้าเฮีย
ขับพาราไดซ์มา
บอล
อะไรโอ้โหอยู่นี่กูอยู่กลางดงเลยเนี่ย
เที่ยวไปช่วยมันยังไงเนี่ยบอล
ไม่เป็นไรกูคานเข้าไปหาพี่แก๊ป
ไม่เดี๋ยวกูสมองให้
พี่สโมกแล้ว
เฮ้ยพี่สมมติอีกลูกนึง
โอ้ยเหี้ยมองไม่เห็นเลยว่ะ
อีกลูกหนึ่งพี่อีกลูกนึง
บอลใกล้ๆหน่อย
พอนี่แหละตรงนี้แหละน่าจะได้อยู่
โอ้โห
เหี้ยอะไรเนี่ย โหรอบทิศ
ยังโดนอีก เหี้ยผ่านสมองมาได้ไงวะ
โอ้โห
อือหือ รอบทิศเลย
นี่ต้องมาช่วยในบูธก่อนมันเนี่ย
เออกูเข้าโกดังก่อนนะ
เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย
ไม่กูจะเล่นยังไงเนี่ย
พี่ต้องเข้า ตุ๊กตานี่วะ
เนี่ยมันมีทั้งข้างบนเขาพาราไดซ์แล้วก็ข้างหลังผมก็มี
พี่ต้องเข้า
ว่าใครจะมองเห็นมันถามจริง โอ้ซูมไป
พวกมันไง
ซูมจนท้อ
ยิงผ่านสโมกไอ้บอลมันใช่ผ่านสโมกโดยบอลใช่เลยเมื่อกี้ เบอร์ซี่ไปโดนตัวไหนมาเนี่ย ผมจะช่วยได้ไหมเนี่ย
โดนในตึกวายแหละ
ซูมจนท้อ
เบอร์ซี่ขามมาได้ไหม
ในบูธน็อกใช่ปะ
ตัวหนึ่ง
ตึกวายอ่ะน้องตัวหนึ่ง หายระเบิด
แค่กูซูมจนกูท้อแล้วเนี่ย
แม่งหลอกกู
ว่าเข่าตาย เข่าบูธไอ้เข่าที่ยิงไอ้บอลตาย เดี๋ยวไปช่วยพี่แก๊ปก่อน
น็อกสอง
กำลังวิ่ง
เบอร์ซี่ผมชุบไม่ได้อ่ะ ขอโทษนะ
พี่แก๊ปผมมาแล้ว
ตึกวายพี่ยิงน็อกไปสองแล้วอ่ะ น่าจะเหลือตัวหนึ่ง
มาชุบกันเสร็จแล้วป่ะนะ
ซึ่งมันมีตัวตรงควันตัวหนึ่งแล้วก็น็อกข้างในตัวหนึ่ง มันอยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงหน้าต่างอะไร
Marked a location.
โอ้ยเจ็บแม่เอ้ยโดน2 เม็ด เฮ้ยมีคนอ้อมมาตึกข้างผม
จะโดนปวดเสียวจากพาราไดซ์เหลือเกิน
พาไดน็อกแล้วพี่เอ้ยตายแล้วผมยิงให้แล้ว
โอเคโอเค
เหลือเนี่ยที่เขาเรียกมาเต็มเลย
ปรับภาพก่อน
อุ้ยมันมากันตรงนี้แล้ว มันอยู่หน้าผมหมดแล้วนี่ มันยกขโยงมาแล้ว3 ตัว
เนี่ยเหลืออีก7 ตัว
พี่เป็นเนี่ยตึกหวานแล้วพี่ยิงมันได้ปะกดตึกเนี่ย
Watch out!
พี่อยู่หลังทิวแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ชิบหายแล้วนี่ มันอยู่ตรงนี้
Watch out!
มีระเบิดไหม
มันจะคนละตี้ตึกวายอะไรเงี้ยไม่มี
ตีเดียวกันแหละ มันเดี๋ยวมันวิ่งมาแล้ว
เป็นไงมาแล้ว
พี่แก๊ปในบ้านเจ็บในบ้านเจ็บมาก ในบ้านเจ็บมากเล่นในบ้านหน่อยโคตรเจ็บ เสื้อชมพู
ทะลุมาได้ยังไงเนี่ย มันทะลุประตูได้ยังไงเนี่ย
มันชุบเพื่อนมันวะ
ใช่ใช่ใช่
พี่ต้องชุบติว
ระปั๊มยาเลย
ยิง เอ้า ไม่ยิงมันนะ
โอ้ยคิว
เอ้า
อยู่ในหมอกเออ
ไม่เมื่อกี้ตัวที่กูเห็นน่ะ
เออไม่ใช่
มันเป็นตัวน็อก
อ้าวแล้วตัวที่วิ่งอยู่เนี่ยมึงเดินสวนกันไปสวนกันมากูก็งง
เออเจอไปเจอมาที่มันจะมอกไง
เออก็มันมองไม่เห็นนะเพื่อนเออ
อ้าวเหรอ
เออบอกว่า
เฮ้ยชิบหายละ
คือกูเห็นชัดเลยว่ามึงเดินชนกันเลย
ใช่เหรอวะ
เดินหัวขวิดไปกันเออทีนี้
เออ
เดินหัวกันชนไปกันมาแต่เรามองไม่เห็นเราอยู่ในหมอกแก
ใช่
พี่ก็ไม่เห็นแก
ผมเห็นแบบชัดเจนเลยแบบเอ้าทำไมทิวไม่ยิงวะมันเดินชนไปชนมากันทำไมวะ
คือเห็นอีกทีคือตอนชนกันแล้วอะ
ใช่
เอาเหรอวะกูไม่เห็นอะไรเลยทั้งนั้น
พอชนปุ๊บแล้วมันก็หลุดหมอกไป
แล้วกูก็บอกมึงเฮ้ยไม่ยิงอ่ะอ๋อนี่คืออยู่ในหม้อกันใช่ไหมเนี่ย
ใช่มึงอ๋อมึงไม่เห็นอ๋อมึงไม่เห็นสโมก
ใช่อยู่ในสโมก
ไม่เห็นสโมกแต่กูเห็นทั้งตัวเลย
เออ
อ่า
ไอเหี้ยบอลโป
ทิวมันเดินชนไปชนมาทำไมวะ
ไอเหี้ยบอลโป โปแล้ว
โอ้ย บอกไอ้เหี้ย แต่กูตายแล้วกูเห็นทุกอย่างเลยเนี่ย
ก็มึงไม่เห็นสโมกแล้วมึงโปไงเพื่อน
คือไอ้เหี้ยนั่นมันใส่ชุดเป็ดแล้วมันเดินชนเองแล้วก็เดินชนพี่แก๊ปเว้ย
ชุดกล้วย
แล้วมันก็ยิงพี่แก๊ป เออชุดกล้วยแล้วมันก็ยิงพี่แก๊ปก่อนเว้ยเสร็จปุ๊บแล้ว พอเสร็จมันยิงพี่แก๊ปล้มแล้วมันก็เดินชนมันอีก เว้ยอะไรวะ มึงเล่นกันอะไรวะเนี่ย
มีคนจอบบ้าน
แต่เราไม่น่าจะมีแล้วนะเหลือจะบนเขาแล้วมั้ง
ไอ้พวกนั้นมันยิงมาจาก ผมจะโดนไหมนะผมวิ่งทางเนี้ย ผมไม่ได้เอา M4 มาด้วยนะเอา M7 มาเล่น เพราะมันเหลือ3ตัว3ตัว เห็นแล้ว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  นี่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 
Watch out!
มุมนี้เลยวิ่งอยู่ดุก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 เลย
นี่ถ้าเมื่อกี้ผมอัดคลิปได้นะจะแบบเห็นเลยว่าไอ้ทิวนี่เดินชนไอ้เป็ดนั่นอะ
อ้าวให้มันยิงใครอ่ะ
จีทิวอ่ะ
ไอ้กล้
โดนกู
วยนั่นอะเออ
โดนกู
สวย
ตัวท้ายอยู่ไหน
ในตัวเดียว
น่าจะมอบเป็นงูอยู่ ได้ไง เออ
เออ
เหี้ยมีกระบอกน้ำด้วยเว้ย
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับทุกคนบ๊ายบายจุกรูจุกรู